สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคน มาเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลกันนะครับ แล้วก็ จะพาไปชมวัตถุมงคล ของทางวัดใหญ่ชัยมงคลกันนะครับ วันนี้ผมก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ มาเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลกันอย่าง เนืองแน่นเลยนะครับ ทุกคนครับ ครับจุดแรก ที่ ผมจะแนะนำครับก็คือ ต้องมา กราบพระพุทธชินราชก่อนนะครับ ก็เดิน สามารถเดินเข้ามาข้างด้านหลังก็จะเป็น นี่ครับ อุโบสถ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราออกไป ชมบริเวณด้านนอกกันนะครับ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น จุดบูชานะครับ วัตถุมงคลของทางวัดใหญ่ชัยมงคลครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับว่า มีวัตถุมงคลรุ่นไหนบ้างครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ครับทุกคนครับ ก็จะเป็น พระประจำวันนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล พระประจำวันองค์ละ200นะครับ พระนเรศวรองค์ละ350 พระพุทธ ชัยมงคล องค์ละ350ครับนี่ครับ นี่คือสมเด็จ พระนเรศวรมหาราช พระพุทธชัยมงคล แขวนหน้ารถครับ นี่ครับ พระนเรศวรแขวนหน้ารถแล้วก็ พระพุทธชัยมงคลครับ200 บาทนะครับ พระพุทธชินราช200 บาทครับ พระพุทธชัยมงคล200 บาทครับ ท้าวเวสสุวรรณ องค์ละ100ครับ พระศิวลีองค์ละ100นี่ครับ พระนเรศวร องค์ละ100ครับ พระพุทธชินราช100 บาทครับ พระนเรศวร200 บาทครับนี่ครับ อยู่ในกรอบเลยนะครับตั้งหน้ารถก็ได้นะครับ ขุนแผนเคลือบพิมพ์เล็ก260นี่ครับ ขุนแผนใบพุทรา นี่ครับสแตนเลสอ๋อนี่ครับ150พระขุนแผนเคลือบพิมพ์ใหญ่300พระขุนแผนใบพุทรา260ครับพร้อมกรอบเลยนะครับ พระขุนแผนเคลือบสแตนเลสกรอบสแตนเลสนะครับ200ครับ พระประจำวัน100ครับ พระผงนางพญาเลี่ยมทอง200ครับ ท้าวเวสสุวรรณ100ครับ พระพุทธชินราช100ครับ พระนางพญาเลี่ยมสแตนเลสครับ100ครับนี่ครับ เลี่ยมทองเรียบร้อยเลยนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับอ๋อ ส่วนด้านนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ พระใบพุทธ นี่ครับ วัดใหญ่ชัยมงคล100 บาท นี่ครับ100 บาทหมดเลยนะครับ นี่ด้านนี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับนี่ครับ ทั้งท้าวเวสสุวรรณ ทั้ง เหรียญ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็100 บาทครับ ขุนแผนเคลือบ100 บาทครับ นี่ครับ สมเด็จพระนเรศวรครับก็100 บาทหมดเลยครับ100 บาท พระขุนแผนเคลือบ200 บาทครับ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม100 บาทครับ นี่ก็100 บาทครับ100 บาทหมดเลยนะครับ โอ้นี่องค์ใหญ่ครับทุกคนครับ พระบูชา พระพุทธชัยมงคล ราคา 10,900 ครับ ตัวนี้ครับใช่เลยครับ พระพุทธชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลครับครับ 10,900 ครับ ด้านใน พระพุทธชินราชปิดทอง6 นิ้วครับ 4,900 พระพุทธชินราช ขัดมัน6 นิ้ว 3,000 ครับ พระพุทธชัยมงคล ปิดทอง5 นิ้ว 4,500 พระพุทธชัยมงคล ขัดมัน5 นิ้ว 1,900 ครับ พระประจำวัน ขัดมันกับ5 นิ้ว 1,700 ครับ พระพุทธชินราชปิดทอง4 นิ้ว 2,500 ครับ พระพุทธชินราชขัดมัน4 นิ้ว 1,700 ครับ พระนเรศวรนั่ง5 นิ้ว 2,500 พระนเรศวรยืน5 นิ้ว 2,000 ครับ นี่ครับ ครับ นี่คือวัตถุมงคลของ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทุกคนนะครับ ขึ้นไป ชมด้านบนของมหาเจดีย์นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล ครับทุกคนครับนี่ครับ บรรยากาศ ด้านบนก็ขึ้นไปบน พระเจดีย์ได้เลยนะครับ นะครับ แต่สูงครับ วันนี้ก็คงจะ ไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ทุกคนครับ ก็จะเก็บบรรยากาศ ด้านนอกครับ ไปฝากทุกคนนะครับ ครับถ้าเราเดินออกมาทางเจดีย์ข้างทางวัดแล้วนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น พระพุทธไสยาสน์ครับ ครับ อีกมุมหนึ่งนะครับที่ นักท่องเที่ยวนิยมมา ถ่ายรูปกันครับ สวยครับ
รูปนั้นอ้วนเอาทิ้ง
โทษนะครับ
ค่ะรูปอ้วนเอาทิ้งไป
นี่นะครับ สวยครับ ถ่ายรูปสวยครับ มุมนี้ นี่ครับ นี่ครับ เก็บบรรยากาศสวยๆ แล้วก็มุมสวยๆนะครับ ไปฝาก FC ทุกคนเลยนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับ วิหารพระนอนก็อยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้นี้เองครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ